สวัสดีครับ กับผมนายเอกชัย เทพาคำ วันนี้ผมจะมานำเสนอ ปฏิบัติการวิศวกรรมการทาง เรื่อง การทดสอบการยืดหดตัวของวัสดุแอสฟัลต์ อาจารย์ผู้สอนนะครับ อาจารย์พงษ์พันธ์ แทนเกษม จัดทำโดยนายเอกชัย เทพาคำ รหัสนิสิต หกสี่ศูนย์หนึ่งศูนย์สามหนึ่งศูนย์สามสามหก สมาชิกกลุ่มมีดังนี้นะครับ นางสาวณัฐยา ไกรสวน นายเอกชัย เทพาคำ สาม นางสาวจุฑามาศ ปัญญา สี่ นางสาวปณิดา สุดมา ห้า นางสาวสุริยาพร บึงซ้าย รายงานเล่มนี้นะครับ เป็นส่วนหนึ่งของรายวิชา ศูนย์ สาม ศูนย์ หนึ่ง สาม สี่ หนึ่ง ปฏิบัติการวิศวกรรมการทางในหลักสูตรวิศวกรรมบัณฑิต สาขาวิศวกรรมโยธา ประจำภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองห้าหกเจ็ด ซึ่งมีเนื้อหาเกี่ยวกับการทดสอบ การยืดหดตัวของวัสดุแอสฟัลต์ โดยผู้จัดทำครับหวังเป็นอย่างยิ่งว่ารายงานฉบับนี้จะเป็นประโยชน์ต่อ ผู้ที่ทำการทดสอบหรือผู้ที่ศึกษาไม่มากก็น้อย และถ้ารายงานฉบับนี้มีข้อผิดพลาดประการใด ทางผู้จัดทำขอน้อมรับข้อผิดพลาดและขออภัยมา ณ ที่นี้ด้วยครับ การทดสอบการยืดหดตัวของวัสดุแอสฟัลต์ วัตถุประสงค์นะครับ เพื่อให้นิสิตสามารถหาการยืดหดตัวของวัสดุแอสฟัลต์ได้ วัสดุนะครับ หนึ่ง วัสดุแอสฟัลต์หรือแอสฟัลต์ซีเมนต์ สอง สารป้องกันการติดหรือสบู่กลีเซอรีน ผสมกับเดกซินทรัลหรือคาโอลิน สาม น้ำสะอาด สี่ สารปรับความเข้มข้นของน้ำ เช่น เมทิลแอลกอฮอล์ โซเดียมคลอไรด์ เครื่องมือและอุปกรณ์นะครับ หนึ่ง อ่างควบคุมอุณหภูมิ สอง เครื่องดึง สามารถดึงตัวอย่างด้วยอัตราเร็วที่สม่ำเสมอ ตามกำหนดและปราศจากการสั่นสะเทือน สาม แป้นพิมพ์ใช้สำหรับหล่อตัวอย่างให้มีขนาดตามที่กำหนด ประกอบด้วยชิ้นส่วนสี่ชิ้น คือ ด้านข้างสองชิ้น และปลายทั้งสองข้างสองชิ้น โดยปลายทั้งสองข้างยังทำหน้าที่เป็นตัวจับตัวอย่างเพื่อดึงตัวอย่างให้ยืด สี่ แผ่นทองเหลืองหรือ ใช้รองด้านล่างของแบบพิมพ์ ห้า เทอร์โมมิเตอร์ หก มีดปาดแต่งตัวอย่าง ใช้ในการปาดแต่งตัวอย่างของตัวอย่างแอสฟัลต์ให้เรียบ เจ็ด ตะแกรงร่อนเบอร์ ห้าสิบ ขั้นตอนการทดสอบนะครับ หนึ่ง วางแบบพิมพ์ลงบนแผ่นทองเหลืองให้แนบสนิทกัน สอง ทาสารป้องกันการติดที่ผิวผิวในของแบบแผ่นทองเหลือง เพื่อป้องกันไม่ให้ตัวอย่างแอสฟัลต์ติดกับแบบพิมพ์ สาม ต้มตัวอย่างให้เหลวด้วยอุณหภูมิต่ำที่สุด คนให้ความร้อนกระจายตัวสม่ำเสมอ สี่ เทตัวอย่างลงบนลงในแบบโดยเทให้เป็นเส้นเล็กๆ กลับไปกลับมา จนกระทั่งระดับของตัวอย่างแอสฟัลต์เกินปากแบบเล็กน้อย ขณะเทตัวอย่าง ต้องให้แบบอยู่นิ่ง ทิ้งไว้ที่อุณหภูมิห้องเป็นระยะเวลา สามสิบถึงสี่สิบ นาที ห้า นำแบบพิมพ์แช่ในอ่างควบคุมอุณหภูมิ อุณหภูมิ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียสนะครับ เป็นระยะเวลา สามสิบถึงสี่สิบ นาที นำแบบขึ้นจากอ่าง ใช้มีดที่ลนไฟให้ร้อน ปาดตัวอย่างส่วนที่เกินออกจากผิวหน้าของตัวอย่าง เรียบเสมอให้เรียบเสมอปากแบบนะครับ หก นำแบบพิมพ์แช่ในอ่างควบคุมอุณหภูมิอีกครั้ง เป็นระยะเวลา แปดสิบห้าถึงเก้าสิบห้า นาที จึงนำตัวอย่างออกจากออกจากนี่อ่าจากอ่างน้ำแผ่นทองเหลืองออกในลักษณะเฉือน แล้วแกะชิ้นส่วนทั้งสองข้างของแบบพิมพ์ออก โดยระวังอย่าให้ตัวอย่างเกิดการบิด เจ็ด สวมหัวจับชิ้นสวมหัวจับชิ้นงานเข้ากับเครื่องทดสอบ แล้วเดินเครื่องเพื่อดึงชิ้นตัวอย่างด้วยอัตราเร็ว ห้า เซนติเมตรต่อนาที จนกระทั่งชิ้นส่วนตัวอย่างขาด โดยควบคุมอุณหภูมิของอ่างให้เท่ากับ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียสขณะทดสอบครับ หมายเหตุนะครับ ขณะดึงชิ้นตัวอย่าง หากเส้นตัวอย่างลอยขึ้นบนผิวน้ำ หรือจม ไปที่ก้นอ่างให้ยกเลิกการทดสอบครั้งนั้น และทำการทดสอบใหม่ โดยปรับค่าความถ่วงจำเพาะของน้ำให้เหมาะสม กล่าวคือ ถ้าเส้นตัวอย่างลอยขึ้น แสดงว่าน้ำมีความถ่วงจำเพาะมากเกินไป ให้เพิ่มเมทิลแอลกอฮอล์ลงไป ถ้าเส้นตัวอย่างจมลง แสดงว่าน้ำมีความถ่วงจำเพาะน้อยเกินไป ให้เติมโซเดียมคลอไรด์ครับ การรายงานผลการทดลองนะครับ รายงานค่าเฉลี่ยจากการทดสอบ สาม ครั้ง ซึ่งเป็นค่าการยืด การยืดดึง ครับ และนี่คือการทดสอบนะครับ ด้วยอุณหภูมิ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียส เกรดยางมะตอยอยู่ที่ เอ ซี สองร้อยถึงสามร้อย นะครับ ความเร็วในอัตราเร็วในการดึง ชิ้นชิ้นชิ้นงานนะครับ อยู่ที่ ห้า เซนติเมตรต่อ นาทีครับ ได้ค่าผลการทดลองตามดังตารางนี้เลยครับ สรุปผลการทดลองนะครับ จากการทดลองการยืดตัวของวัสดุแอสฟัลท์ที่อุณหภูมิ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียส ทั้ง สาม ครั้ง พบว่า มีระยะการยืด ตัวดังนี้ครับ ครั้งที่หนึ่ง อยู่ที่ สิบสามจุดห้า เซนติเมตร ครั้งที่สองอยู่ที่ สิบสามจุดห้า เซนติเมตร ครั้งที่สามอยู่ที่ สิบสามจุดห้า เซนติเมตร ตามลำดับครับ และ หาค่าเฉลี่ยของข้อมูล จากการทดลองได้ สิบสามจุดห้า เซนติเมตร วิจารณ์ผลการทดลองนะครับ จากการทดลองการยืดตัวของวัสดุแอสฟัลท์ ในการเจาะแต่ละจุดต้องห่างกันไม่น้อยกว่า สิบ มิลลิเมตร ข้อควรระวังคือการปักเข็มให้เป็นไปตามมาตรฐาน โดยไม่ควรให้เข็มทิ่มลงในวัสดุ เพราะอาจทำให้ข้อมูลได้รับ ข้อมูลที่ได้จากการทดลองผิดพลาดขึ้นได้ครับ ครับ ผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ